นี่จะไปไหนกันคะ เหรอคะ ขยะที่ไหนเอ่ย ที่โรงเรียนที่ตะแกรงคัดแยกใช่ไหมคะ อ่าไป เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเด็กๆไปเอาที่ไหนกันนะคะ แกรน กับพี่กำปั้นนะคะ เขาก็จะมาเอาที่จุดหน้าอาคารเรียนค่ะ มาถึงแล้วนะคะ จุดคัดแยกขยะตรงนี้อ่ะ ก็มาถึงตะแกรงคัดแยกขยะแล้วนะคะ อ่า ซึ่งจะเป็นช่องแรกก็จะเป็นขวดแก้วพลาสติกนะคะ ช่องที่สองจะเป็นขวดแก้ว และช่องที่สามจะเป็นกระป๋องนะคะ ในส่วนของกระป๋องกับขวดแก้วจะไม่เห็นนะคะ ในจุดคัดแยกตรงนี้ แต่จะเป็นพวกขวดพลาสติกนะคะ อ่า โอเคค่ะ อันนี้คือจุดที่หนึ่งนะคะ ที่พวกเรามารับนะคะ คัดแยกที่หน้าอาคารทางนี้นะคะ โอ้ เยอะมากเลยพี่ อ่ะ หมดไหมครับเนี่ย น่าจะไม่หมดเนาะ ยัง ต้องมาใหม่อีกเหรอคะ อ่ะไปถ้างั้นพี่เอาไปแค่นี้ก่อนดีไหมคะ อันนี้หนึ่งอัดสัปดาห์เนาะ เยอะมาก พี่จ๋า พี่เอาไปเทรวมไว้ที่ธนาคารขยะให้เพื่อนคัดแยกรอ แกะฉลากรอแล้วพี่มา โอเคไหมคะจ้ะโอเคไป จะเป็นสองคนนี้นะคะ น้องเอาไปทิ้งที่เตาเผาลูก ขยะทั่วไปจะเอาไปที่เตาเผานะคะ ส่วนอันนั้นเป็นขยะที่สามารถ นำไปขายได้จะเอาไปที่โรงคัดแยกที่ธนาคารขยะค่ะ พี่น้ำมนต์กับพี่ใบหม่อนอันนี้มาทำอะไรคะ เก็บขวดอาลูกป่ะอ่าเพื่อนเอาไปแล้วนะเมื่อกี้หนึ่งตะกร้าอ่าเอาเอาตะกร้าไปไว้ใกล้ๆดีไหมคะ ตะกร้าไปใกล้ๆมา น่าจะได้อีกหนึ่งตะกร้า โอ้แสดงว่าปริมาณการดื่ม น้ำที่เป็นขวดพลาสติกนี้เยอะพอสมควรค่ะ อันนี้คือจุดคัดแยกเป็นตะแกรง ในโรงเรียนนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันค่ะ เอาพี่ไปดูจุดที่สามนะ โอเคค่ะ อันนั้นอันนั้นอันนั้นรับไหมลูก อันนั้นรับไหม ไม่รับ อันนั้นเป็นขยะทั่วไปเลยนะคะ เพราะว่าวันนั้นคุณครูพาพี่ไปขายขยะเขาบอกใช่ไหมคะ ว่าขวดอันนี้ขวดกระสู้ เออ คุณครูก็ไม่ทราบว่ามาจากไหนเนาะ เป็นพลาสติกสีดำ รับไหมคะ ไม่รับเนาะ วันนั้นพี่ใบหม่อนใช่ไหมรับความรู้เรื่องนี้มาใช่ไหมคะ โอเคค่ะ อ่า โอเค เอาไปที่ธนาคารขยะเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูไปรอที่โน่นนะคะ โอเคค่ะ พี่โตโน่ตอนนี้เราไปรับขยะจากจากตรงไหนคะ น่าหน้าโรงอาหารเนาะ เอาไปดูซิมีไหมอ้าว ไหนคะ เหรอเอาไปดูซิ น่าจะมีเพื่อนคนไหนมารับไปแล้วหรือเปล่าคะ เหรอ เอออ่ะโอเคค่ะ อ่ะหนึ่งขวดก็เก็บออกมาไหม เก็บออกมาเถอะคุณครูว่า อ่ะ โอเคค่ะ อันนี้ที่หน้าจุดโรงอาหารค่ะ อ่าในจุดนี้พี่แกรนกับพี่กำปั้นได้ไปกี่เที่ยวแล้วลูก สองแล้วเหรอคะอ่าโอเคป่ะ อ่าพาเพื่อนคัดแยกรอคุณครูนะคะ ป่ะโอเคค่ะ ค่ะเพื่อนไปรอที่ธนาคารขยะแล้วนะคะร่วมกันแกะฉลากนะลูกโอเคนะคะ ขวดล้นอ่าก็จะเยอะๆหน่อย โอเคค่ะ ใช่ค่ะ ช่วยกันคัดแยกค่ะแกะฉลากออกเลยลูก นะคะ แกะฉลากออกเลย ชันชันเอาไปไว้ที่ตรงล็อกไอ้ลังนะคะ โอเคค่ะเอาเพื่อนคนอื่นรีบด้วยลูกเร่งมือค่ะ คัดแยกขยะเสร็จแล้วนะคะอ่ารวมด้วยช่วยกันทำความสะอาดค่ะอ่าขอบใจมากลูกอ่าโอเคค่ะร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ได้ไหมคะ ก็คัดแยกนะคะประเภท อ่าแก้วพลาสติกนะคะแล้วก็ขวดพลาสติกได้ อ่าในระดับหนึ่งค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้